วันนี้ก็จะ ยมๆหน่อยนะคะ เมื่อคืนนอนดึกแต่วันนี้ต้องตื่นเช้าไปทำบุญตักบาตรกับที่บ้าน สมัยนี้ยังต้องทำบุญตักบาตรกันอยู่ปะ แต่ก็ตั้งใจว่าทุกเสาร์อาทิตย์จะมาอัดคลิปหา story มาแชร์ไว้ inspire ให้ตัวเองเนี่ยแหละอะแต่นอกจากที่เรากลับมาบ้านแล้วจะเจอแฟ้มเก่าๆของเราแล้ว เราก็ยังเจอ งาน comic ที่เคยทำเล่นๆเอาไว้ด้วย ตอนนี้ที่ไปเจอมี2เรื่องกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะรื้อฟื้นดีไหม ระหว่างที่เอาเรื่องน้องเรมี่ไปเขียนสตอรี่บอร์ดก็จะเอา comic ที่เคยทำไว้มารีเมคไปพลางๆ เห็นปะความแบบร่างดินสอไว้แบบโคตรบาง สมัยที่ยังไม่มีอุปกรณ์ดิจิตอลนะคะ แล้วเราเป็นคนที่แบบมือเบามาก แต่คิดว่าถ้าจะรีเมคอ่ะ ก็จะเอาเรื่องนี้มาทำ เพราะเมื่อกี้ลองดูคร่าวๆแล้วพระเอกนางเอกแบบ น่ารักอบอุ่นหัวใจมาก เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเลย อันนี้คือ เก่าแบบเก่า สมัยที่ตอนนั้นประเทศไทยยังไม่รู้จัก มังฮวาหรือการอ่านการ์ตูนในมือถือกันเลย เพราะงั้น format นี้มันก็เลยเป็นแบบ มังงะนะคะ แล้วก็ดีตรงที่ว่า เราวางไว้แค่แบบ 24 หน้าจบ <laughs> ให้ดูแบบว่าการเขียนพล็อตเรื่องสมัยบก่อนของเรา อันนี้ก็จะเป็น เรื่องแรกนะคะ character ของ องค์หญิงที่เราก็ไม่รู้ว่าไปเอา inspiration กันแต่งตัวแบบนี้มาจากไหนเหมือนกันจำไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เพิ่งจะมาแบบรื้อฟื้นความทรงจำ ไม่นานนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ที่เคยแต่งเอาไว้ถ้ามันเป็นเรื่องประมาณว่าแบบเหมือนเป็นโลกเวทมนต์แล้วตัวนางเอกเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่ไม่ยอมโต แล้วก็เสกตัวเองให้อยู่แต่ในร่างเด็ก แล้วก็ไม่ยอมอภิเษกสมรสกับคนที่เป็นคู่ที่จะเข้ามาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย พระราชาก็เลยเหมือนแบบจัดฉากให้องค์หญิงต้องแบบหนีออกจากวัง แล้วก็มีแบบว่าเจ้าชายมาช่วย นางเอกก็เลยเหมือนแบบเปลี่ยน mindset จากที่เคยปฏิเสธเรื่องการเลือกคู่มาตกหลุมรักพระเอกที่เข้ามาช่วย คือตอนนั้นเราให้โจทย์ตัวเองว่ามันจะต้องแบบจบใน24หน้าเนาะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันแบบสั้นที่สุด กระชับที่สุดอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องแบบพอง่ายๆประมาณนี้แหละค่ะ มีความแบบโปโกะจากแบบ Final Fantasy ด้วยนะ เหมือนมาเป็นแบบ แทนม้าใช้แทนม้า อันนี้เป็นฉากตอนที่ พระเอกพานางเอกหนีออกจากวังนางเอกก็ใช้เวทรักษาได้ด้วยนะ ตอนที่แบบพระเอกมา ช่วยนางเอกจากกลุ่มโจร ซึ่งเป็นการจัดฉากของพระราชา แต่เรื่องนี้คิดว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราร่างไว้แบบและไปถึงตอนจบ แต่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากทำเรื่องนี้เท่าไหร่ อยากทำอีกเรื่องนึงมากกว่า ถ้าก็จะเอามา รีเมคไปพลางๆก่อนนะ ส่วนนี้มันจะเป็น draft แรกก่อนที่เราจะไปแบบว่าทำเป็น A4 นะคะ ซึ่งก็แทบจะเปลี่ยน <laughs> โครงอย่างตรงนี้ไปทั้งหมด ก็ไม่รู้ว่าจะทำอันนี้มาทำไม ถ้าเกิดว่าไปทำอันนี้แล้วเราก็แบบ <laughs> เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยอะใช่ แต่มันก็เป็นเนื้อเรื่องทำนองเดียวกันนะคะ เอามาให้ดูแบบวิธีการแบบทำการ์ตูนฉบับเราสมัยบ่าเก่า